สวัสดีค่ะ วันนี้โรงทานมอเตอร์ธรรมนะคะ ก็เปิดแจกจ่ายอาหารบุญเป็นประจำในทุกวันพระค่ะ วันนี้เป็นวันแรม 8 ค่ำเดือน 12 นะคะ ตรงกับวันพฤหัสบดี ที่ 13 พฤศจิกายนนะคะ ในทุกวันพระแบบนี้ค่ะ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์นะคะ ก็ได้จัด เปิดโรงทานเป็นประจำนะคะ แล้วก็ในทุกวันพระแบบนี้ก็จะมีผู้ที่มีจิตศรัทธาบริจาคปัจจัยกันเข้ามา เพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของโรงทานนะคะ อนุโมทนาบุญกับพระสมศักดิ์รักมิตรค่ะร่วมบุญ200 บาท พี่พีพรมณีร่วมบุญ300 บาท คุณอ้อโชติมาร่วมบุญ300 บาท คุณมนตรีร่วมบุญ500 บาท คุณอธิษฐานร่วมบุญ200 บาท และคุณพรทิพย์ร่วมบุญ200 บาทนะคะ แล้วก็บริษัทไทยเอเซบิสกิตค่ะ ก็ร่วมบุญมาเป็นอาหารเป็นขนมนะคะ แล้วก็พี่อัญชลีคุณอัญชลีทำอะไรก็อร่อยนะคะ ก็ร่วมบุญมาเป็นอาหารหนึ่งอย่างนะคะ ทั้งหมดนั้นก็ได้รวมเป็นโรงอาหารบุญประจำวันนี้นะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ แล้วก็ในช่วงค่ำของวันพระนะคะ เรายังมีการจัดสวดมนต์เป็นประจำในทุกวันพระด้วยนะคะ เพื่อที่จะจัดหากองทุนรักษาพระสงฆ์อาพาธนะคะ ซึ่งกองทุนนี้เราก็จะนำไปทอดพระป่าให้กับทางมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจังหวัดน่านในวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคมปีนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ ต้องการที่จะร่วมบุญเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะบริจาคเข้ามาได้ หรือท่านใดที่ร่วมบุญเอามาไว้อยู่ในกองทุน รักษาพระสงฆ์อาพาธอยู่แล้วนะคะ ก็เตรียมอนุโมทนาบุญได้เลยนะคะ เราจะนำไปวันที่ 20 ธันวาคมนะคะ โดยมีหลวงพ่อไพลินสิริวัฒโน ท่านเจ้าวัดวัดสังฆทานเป็นผู้นำไปนะคะ แล้วก็ยังมีท่านพลเอกพลพัฒน์วรรณพักษ์ด้วยนะคะ ก็จะเดินทางไปทอดพระป่าร่วมกันนะคะ ตอนนี้ให้ทุกท่านได้ชมภาพบรรยากาศของการแจกจ่ายโรงทานประจำวันนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีญาติธรรมสาธุชนคนดีทุกท่านนะครับ เช่นเคยนะครับวันพระเราก็มาแจกข้าวแจกอาหารให้พี่น้องประชาชนกัน นะครับ ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์สาขาที่ 1 ที่ตั้งอยู่ บริเวณปากซอยเพชรเกษม 126 ทุกวันพระเราก็จะทำความดีกันอย่างนี้นะครับ ผู้ให้ มีความสุขผู้รับก็มีความสุข การแจกการให้อาหารของเรานั้นทำมายาวนานนะครับ ตั้งแต่ปี 2559 เกือบ 10 ปี นะครับ เกือบ 10 ปีที่เราได้ช่วยกันแบ่งปันอาหารให้พี่น้องประชาชนนะครับ ครั้งที่แจกครั้งแรกก็เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จสู่สวรรคาลัย เราก็ทำ โรงทานถวายพระราชกุศลมาตลอด จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยหยุดเลย จนสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสู่สวรรคาลัยพระองค์เราก็แจกอยู่เหมือนเดิม ก็ถือว่าเราเป็นคนไทยที่มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ การตอบแทนบุญคุณ สถาบันพระมหากษัตริย์นั้น พระองค์ท่านเคยตรัสไว้ว่าขอให้ทุกคนเป็นคนดีทำหน้าที่นะครับนี่ก็คือการทำหน้าที่การเป็นคนดีของมอเตอร์ธรรม แล้วก็ยังมี สมาชิกหลายๆคนนะครับที่ ร่วมบุญร่วมทำทานบารมีของเรา เราทำกันมาเนี่ยตลอดระยะเวลาเกือบ10 ปี ญาติธรรมสาธุชนคนดีก็สนับสนุนนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันมาตลอด นะครับทั้งที่เป็นขาประจำและเป็นขาจรนะครับพระสมศักดิ์ลักษมิตรนี่เป็นขาประจำ พี่พีพรมณีนี่เป็นขาประจำคุณอ้อโชติมานี่เป็นขาประจำ นะครับคุณ มนตรีแสงปันแก้วนี่ขาประจำ นะครับพี่อัญชรีครัวอัญชรีทำอะไรก็อร่อยนี่ขาประจำคือทำกันทุกวันพระไม่มีวันหยุดแล้วก็ยังมีญาติธรรมอีกหลายๆคนนะครับที่ผมไม่สามารถนำชื่อมาเอ่ยได้หมดเพราะว่าบางครั้ง ไม่ได้จดชื่อมาก็ไม่ได้ประกาศชื่อให้นะครับแต่หลายคนบอกว่าร่วมบุญตลอดแหละ คุณนพคุณตุ้ยทำความดีอะไรก็จะคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับผู้ให้มีความสุขผู้รับก็มีความสุขนี่คือ ลักษณะของการสร้าง บุญทานการกุศลในพระพุทธศาสนานะครับพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการให้การเสียสละก็จะเป็นไปเพื่อ การขัดเกลานะครับขัดเกลาเอากิเลส คนเรามีกิเลสนะ มีความรักมีความโลภมีความโกรธมีความหลงมีนะครับแต่รักโลภโกรธหลงของเราเนี่ยจะบรรเทาได้ก็ต้องหาเหตุ นะครับหาเหตุหาปัจจัยที่จะไป บรรเทาความรักความโลภความโกรธความหลงของเรานะครับความรักความโลภความโกรธความหลงของเรามันจะออกไปจากใจเราได้ก็ ด้วยอำนาจ การปฏิบัติเนี่ยแหละการปฏิบัติคือสร้างเหตุสร้างปัจจัยอยากเอาโลภออกก็ต้อง ให้เสียสละ เสียสละให้เป็นบริจาคให้เป็น ถ้าให้ได้บริจาคได้ก็ความโลภมันก็จะน้อยลงอันนี้คือแนวทางนะครับวิธีการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้สอนพวกเรา นะครับในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเรานอกจากนับถือพระพุทธศาสนาแล้วต้องนำคำสอนของ พระพุทธเจ้ามาปฏิบัติจึงจะได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธที่ถูกต้องและถูกตรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมมายาวนานนะครับ14 ปีตลอดระยะเวลา14 ปีเราก็เอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติทุกข้อ นะครับทุกข้อทุกเรื่องนะในการปฏิบัติธรรมของเรานั้น เราปฏิบัติธรรมทุกข้อที่พระพุทธเจ้าสอนให้ทานเราปฏิบัติรักษาศีลเราปฏิบัติภาวนาเราปฏิบัติกตัญญูกตเวทีเราปฏิบัติ นะการ กตัญญูกตเวทีมีผล การให้ทานมีผล การรักษาศีลมีผลเพราะฉะนั้น ญาติธรรมสาธุชนคนดีนะครับสามารถมาร่วมกิจกรรม นะครับกับศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมได้นะครับทุกกิจกรรมของเราเป็นไปเพื่อสืบทอดต่ออายุพระศาสนาเป็นไปเพื่อ เผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานเป็นไปเพื่อ นะครับ ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาโลกนี้จะได้ร่มเย็นเป็นสุขนะครับทุกคนที่เข้ามาใน ช่องของศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์แล้วก็ช่อง YouTube ศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ ก็จะได้เห็นนะครับเห็นการประพฤติปฏิบัติในแนวทางของ ผู้ให้นะครับผู้ให้มีความสุขผู้รับมีความสุขแล้วก็เย็นนี้อย่าลืมนะครับเรามีโครงการสวดมนต์วันพระมาร่วมสวดมนต์กันนะครับ1 ทุ่มตรง1 ทุ่มตรงนะครับธรรมะสวัสดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้อนุโมทนาบุญกันนะครับ